หม้อที่สองแล้วค่ะ หม้อที่สองเริ่มใหม่ หม้อที่แรกเสร็จไปแล้วค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะ หม้อที่สองเริ่มแล้วค่ะ อ้วน
ว่าค่ะ
เดี๋ยวบันไดจังโยกมาให้แม่
มันจะดูสี อ๋อก็คือเลย
นี่ไงปลาน่ะ อืม
ปลาก็จะทอด
ปลาแห้ง
ทอดกับแจว
ล้างเองจ้า
กินกินอันนี้ว่าแล้วกันกินเขาที่เขา
ทำไว้เองจ้า เอาคือเอาไว้นี่ละนี่ไว้นี่ล้างก่อน ว่าอยู่วันนั้นใครทำก็เลยที่หั่นแล้วไม่ล้างแม่แล้วก็ไม่ล้างที่เดิม เออไม่ล้างแม่บ่น
อะไรไม่ล้าง
แต่ถ้าผัดแล้ว
เมื่อวานอะไรที่หั่นลูกชิ้นเอาไว้ตรงนั้นนะให้มาไว้ตรงนู้น
อะไรไม่ไม่ไม่เอาอะล้าง
ผัดแล้วแม่ก็จะผสมกันส่งส่ง
ถือมีดล่ะ
เติมเครื่องไปเลยจ้ะ รสดีไปเลย นี่
รอบในเครื่องแน่นๆไปเลยแม่เพราะว่า
แป้งนัวไปเลยจ้ะ
เพราะเส้นมันเยอะมากรอบนี้
เหรอ
เยอะกว่าเมื่อกี้
ใช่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 
รอบนี้เครื่องต้องต้องเยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึง
เหรอ
ใช่ค่ะ
เน้นเน้นไปเลย
อืม
ใส่น้ำปลาได้ยังไม่
ใช่แล้วครับ
ใส่แล้วใช่ไหม ใส่หมดทุกอย่างแล้วนะ
จ้ะใช่หมดแล้วครับ
เดี๋ยวให้ไก่สุกสักหน่อยกัน
จ้ะ
ไก่ยังไม่ แต่มันแค่ชิ้นเล็กมันสุกแป๊บเดียวนี่แหละ ใส่ไว้ก่อนเลย ใส่ทีเดียวไปเลย
กะละมังนี่คือ
แต่มันนี่คือเยอะ
เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะกว่าเมื่อกี้ไง
ครับ
มันหลายแล้วมันจังไม่หมด เพราะว่า
ไม่ว่าว่าเรือแบบแม่
ลูกลูกหลาน
โลกลายอยู่บ้านทั้งคน
ใช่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 
ใช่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 
ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยโอ้ ค่อยๆแน่
ค่อยตก
เทเพิ่ม
แม่ตกใจ
ค่อยตก
โอ้ โอ้โอ้อย่าให้มันหกลูกเสียดาย
โอ้ยหก โอ้หม้อนี้คือเยอะมาก
ใช่ค่ะนี่คือ อลังการ
เอามาเอานั้นมา
เดี๋ยว ข้างในให้พี่สไปซ์เอาใส่นั้นไปแน่ๆใส่หม้อ
อันนี้
ค่ะ
เอานี่ขึ้นมา
อืม
เอาคือว่าบ่อยาก
เด็กมันมีเด็กอยู่แม่
นะ
มันมีเด็กหน่อยอย่างนี้แม่
ว่ามันสิกินได้เฮาเอามาใส่หมดเลย
เอาแม่ไฟดับค่ะ
เฮ้ย
ไฟดับค่ะ
เอามาเลยเอามาใส่หมดเลยทีเดียวเลย มันพอกระเทียม
พอแล้ว
ผักข้างใน
ไม่เส้นหนึ่งแหม
อ๋ออันนั้นเส้นใส่รวมไปหมดแล้ว
ใส่หมดแล้วบอก
ครับ
โอเคโอเคโอเค
เส้นอาผักใส่ทีหลัง
ก็แบ่งไปให้เขา
แม่จะบเคียงพัดลมสิแม่
แล้วแต่สีเที่ยงมาเที่ยงแล้ว
บ่ขยับมาทำเอากันเลยสิ
เป็นตะเคียงแต่พัดลม
อ๋อยไม่อัดคลิป แม่อัดคลิปมื่อนี่ค่ะ
นะ
แม่อัดคลิปเป็นมื่อนี่
คลิปอยู่ค่ะคลิปอยู่ค่ะคลิปรอบสองหมอสอง ถือให้แน่เบาให้แน่
สวัสดีค่ะ
ถือให้แน่ถือมาให้แน่เบาให้แน่ ไฟมันแรง
รอบสองนะครับพี่น้อง
ไฟมันแรงสุด
วันนี้ทำผัดซีอิ๊วกรีนนะครับ
ข้าวเจ้า
เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วก็จะแบ่งมาให้พี่ข้าวเจ้าอยู่ข้างในด้วยนะครับ
เขาเรียกอะไร
พี่ข้าวเจ้าพี่สไปซ์
ที่สไปซ์เหรอ
ใช่ครับ
หมอใหม่หมอใหม่ ใหม่หมอหมอใหม่ ไฟมันแห้ง คนบ่ทัว
อืม
คนบ่ทัวถึงมันเลยสิเป็นเสียสร้างอีกเนี่ย โอ้ โอ้ย หมอใหญ่มันเฮ็ดยากเลย หมอใหญ่มันต้องใส่กำลังข่อยก็สิหมดลูกยอดอีกล่ะ
<laughs> อันนี้เป็นคลิปที่สองของคุณแม่แล้วนะครับ
หม้อที่สองค่ะ
มสองแล้ว
อันนี้คือยกไปไหนครับแม่ ยกมะนาวเหรอใช่ไหม
อืมมะนกมะนาว
อ๋อยกไปข้างหน้าเหรอ
อืมคำที่ว่าเฮาสิกินตรงใดนั่นแหละ
อันนั้นเลยบางหันเลยข่างข่างข่างน้ำคนเล่น
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้
นี่
อคอยค้นไปทีนี้ ค้นแห้งบ่ได้หมดลูกย้อน
เป็น เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
อืม แต่แซ่บบ่
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งอัน โอเอ็นที่แบบผัดเสร็จแล้วนะครับ
หม้อที่สองแล้วค่ะ
หน้าตาแบบน่าทานมาก
รสชาติไม่ต้องห่วงไม่นัวก็ไม่นัวก็เค็ม
ถ้าไม่นัวใส่เพิ่มอะไรเพิ่มคะแม่ขา
ไม่นัวก็ใส่แป้งค่ะ
อ๋อ ใส่แป้งนัวนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ขาดไม่ได้คือแป้งนัว คนให้มันเข้ากันกันเราต้องใช้เวลา
นี่ค่ะ
ผมบ่ใช้เวลามันสิบ่แซ่บ
แม่นค่ะ
เฮ็ดหยังคือกันต้องใช้เวลา
เหมือนเราที่เราทำงานเนี่ยแหละครับพี่น้อง เราต้อง ต้องใช้เวลาทำการทำงานของเรา
ใช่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  แซ่บๆยั่วๆนัวๆ ชิมกันเด้อบัดนี้เด้อ
นี่
อาจจะเข้ากันแน่ล่ะ
คุณแม่จะซิมแล้วบัดนี้
ซิมจักตอนกันเด้อ ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน
นี่ค่ะ คุณแม่จะซิมแล้วค่ะ
มันบ่เห็นมันบ่เย็นง่ายเด้
แม่น
อันนี้มันมันมัน
โอเคแล้วแม่นบ่คะคุณแม่ขาแซ่บเนาะ
ใส่น้ำตาล แต่แม่ชอบใส่น้ำตาลอีกนิดนึงแต่ความนัวพอแล้ว
อ้อ โอเคค่ะ
ใส่น้ำตาลอีก
ที่ขาดบ่ได้เด้อครับพี่น้องขา ต้องมีติดบ้านติดเมืองล่ะค่ะ แป้งนัวค่ะพี่น้อง
น้ำตาลมีอีกไหม
มีค่ะแม่ เมื่อกี้เอามาโลหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะแม่
คุณแม่จะปรุงพอดีเลยดิปรุงพอดีเลยไม่ต้องไม่ต้องไปเสริมอีก ใส่แต่ใส่แต่ไอ้นั่น
บ่ต้องปรุงเพิ่มแล้วครับแม่ คุณแม่ขา
ใส่ใส่แต่มะนาว ใส่แต่มะนาวกับพริกป่นแค่นั้น
ใช่
แต่เรื่องอะเครื่องเครื่องมันอะ
ถ้าคุณไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
ก็ต้องใส่อีกนิดนึง
ก็แต่ใส่นิดเดียวพอ
เพราะว่ามันนัวแล้ว
เดี๋ยวตอนกินก็สิมีอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งนะคะพี่น้องขา
แมนแมนแมนค่ะ โคตรโพบักโม่บักแตงอีหลีเด้
แม่นค่ะ
ต้องใส่เวลาตอนกินก็ใส่เวลา
แม่นค่ะ
โอ๊ยฮ้อน
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวตอนกินก็สิมีให้อีก เบิ่งอีกคลิปหนึ่งค่ะ
อ่า
มันสิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะแม่ แต่ตอนนี้เราก็ต้อง ส ใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ ทำอยากกินแซ่บก็ต้องใจเย็นๆนะคะ
แม่นค่ะ
อย่าใจร้อนไม่ได้มันไม่อร่อยค่ะ เราต้องค่อยๆทำ
ต้องใจแบบ ค่อย ๆทำค่ะ
ค่อยๆทำค่อยๆปรุง ถึงเวลากินก็สิค่อยๆกิน
แม่น กินแบบฟ้าวฟ้าวบ่ได้เด้อพี่น้องคะ
อันนี้เวลา
มันสิบ่แซ่บค่ะ
เวลาเรา เราใส่เอาเวลาเราทำอ่าอันนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำส้มนะเราเอามะนาวใช้มะนาวแทน
ใช่ค่ะ ใส่แบบมะนาวของบ้านเราเนี่ยพี่น้องขา
ใช่ ใช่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  อะไร เอาไม่ไหน
ขาดบ่ได้ครับพี่น้องคะ แป้งนัวเด้อค่ะ แป้งนัวค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวซิมึงอีกก็มันพ่อแป้งนัวบ่เส้นมันก็จะลังเข้ากันกำลังก็จะเข้ากันให้มันเข้ากันก่อน
คุณแม่บอกว่าผัดแรงบ่ได้ค่ะ
ย่านร่างแท้กับย่านกระทะตรง
กระทะโตนค่ะ
ผัดแรงไม่ได้นะจ๊ะกลัวกระทะโตน
ถ้ากระทะมันต่ำกว่านี้จักนิดหนึ่งแบบคุณแม่บอกว่าจะผัดแรงได้อยู่ค่ะ แต่อันนี้ย้านผัดกระทะมันโตนค่ะ
รับรองว่าอร่อยนัวหุ้ยพอดีแล้วนะคิดว่านะรสดีก็ใส่แล้วใช่ไหม
ใช่ คุณแม่ใส่รสดีไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวซีมันอีกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันขันซีมฮอนบ่ได้มันจะลวกลิ้นลูกลิ้น
<chuckles> คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวให้เรา ให้พวกหนูเฮ็ดงาน เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วแล้ว คุณแม่จะพาไปเจียลิงอยู่นะคะเนาะ
มีโอกาส
มีโอกาสเดี๋ยวพา คุณแม่ว่าจะพาไปเกียลิงค่ะ ก่อนมื้อสิเปิดวงคุณแม่จะพาไปค่ะ
ใช่ใช่
พี่น้องอย่าลืมนะคะ วันที่แปดตุลานี้นะคะพี่น้อง เปิดวงของหมอลำเพชรลำเพลินน่ะค่ะ สาวสาวมาแต่ไสน้อน่ะ
เขาไปเขาเห็นอีหยังเขาถือเป็นพวกเป็นขั้นเนี่ยได้อะไรมาลูก
ข้างบ้านกินเยอะกินอยู่ข้างบ้าน
ไว้เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้อยากอะไรพอมันสิมักหวานนิดนึงเด้เพราะว่าถ้าคนชอบหวานพอดีเลยไม่ได้ปรุงอีกนะ
ใช่ค่ะแม่
ปรุงแต่มะนาวโอเค
แม่กินรสเดียวกันกับหนูเลยค่ะ
อ่าปรุงแต่มะนาวก็พอดี
<chuckles> หนูก็กินหวาน
ต้องให้หวานนิดนึงนะผักใส่ด้วยค่ะ
โอเคค่ะแม่